ครับนี่ก็จะเป็นเศษ วัสดุนะครับ ที่มากับแกลบนะครับเห็นไหม ที่เราร่อนเสร็จแล้วนี่ก็จะได้ แกลบ ละเอียดนะครับ อันนี้ก็แผ่นพลาสติกธรรมดาครับ เอามาทำเหมือนเปแขวนเพื่อร่อนนะครับ แล้วก็ทำง่ายๆครับ อันนี้ปิดตูด ตรงนี้ก็ เป็นไว้สำหรับเท เศษวัสดุ ครับนี่คือการ ร่อนแกลบ เตรียมกล้า ไว้เพาะกล้านะครับ ทำงานในร่มครับ